มา มีตัวไหม อู้ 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 พี่น้อง ปลาไหลใหญ่อีกแล้ว ดูหน่อยสิ โอ้ มีแต้มหนึ่งครับ โอ้ นึกว่าจะตาย ไม่ตายครับ ใช่ครับ หลังนี้เป็นเขียด เขียดสดครับ มา มีตัวไหม เอาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ไม่เวิร์กดอกผมว่า เหยื่อเขียดนี่ไม่เวิร์กเลย ยามสองหลังได้งูสองตัวเลยนี่ ดูดูนี่ สวัสดีครับผม มาเจอกับหนุ่มบ้านดอนนครกุดโบสถ์คือเก่าครับ คลิปนี้จะพาพี่น้องมาใส่ตุ่มปลาไหลครับ ตุ่มละ 10 หลังคือเก่าครับ มาแล้วมาดูเหยื่อครับ ว่าใช้เหยื่ออะไรวันนี้ มา นี่ครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็ เป็นเขียดสดๆครับนี่ ไม่ได้ลวกไม่ได้ทำอะไรครับ แล้วก็หอยเชอรี่ ก็กะว่าจะใส่เหยื่ออย่างละห้า หอยห้า เขียดห้านะครับ ดีมี 10 หลัง ก็ว่าจะใส่ให้ดู จักจะใส่ทันไหมพี่น้อง ดู ดูครับ ย้อยเม็ดลงมาแล้วเดี๋ยวนี้ มืดตึบมาเลย ลุยใส่ทันไหมนี่ อ่ะ แล้วยังไง ถ้าฝนไม่ตกเราจะใส่ให้ดูจักสองหลังครับ เป็นเขียดหลังหนึ่งแล้วก็หอยเชอรี่หลังหนึ่งเนาะ นี่แหละ ไป จะไปหาบ่อนใส่ครับ ตอนนี้ก็เจาะป่องหลังแรกเรียบร้อยครับ เดี๋ยวหลังแรกจะใส่เป็นหอยครับ อู้ ตอนนี้ฝนก็ลงเม็ดแล้วครับ ปอแปะปอแปะแล้ว มา หลังแรก เป็นหอยเชอรี่ นี่นะครับ ใส่ไปเลย หอยเชอรี่หลังแรก เดี๋ยวหลังสองใส่เป็นเขียดครับ ไม่รู้จะใส่ให้ดูได้ไหม เพราะว่าฝนเริ่มมาแรงแล้วครับ มาแรงแล้วครับ โอ้ย ต้องหากระท่อมก่อนครับ สงสัยจะเปียก อ่ะ เขย่าจักหน่อยครับ ไป ครับ เดี๋ยวมาดูหลังสองครับ อู้ ว่าจะไม่ถ่ายให้ดูพี่น้องเว้ย ฝนแรงแล้ว ดูครับ นี่ก็เปียกเชอะมาเลย ใส่เสื้อกันฝนครับนี่ตอนนี้ มา นี่เป็นเขียดครับหลังที่สอง นี่ครับ เขียดสดๆครับ ไม่ได้ลวกไม่ได้อะไรครับนี่ ใส่ลงไปเลยครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวหาของหายาดันๆจังหน่อยครับกันเขียดมันลอยขึ้นเนาะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวยังไงขอตัวใส่ก่อนครับเหลืออีก8หลังเนาะ ก็ใส่ให้ดู2หลังครับเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เช้าเขามาลุ้นกันครับจะมีแต้มมีตัวไหมตอนนี้ฝนตกหนักครับตอนนี้ ใส่เสื้อกันฝนครับสูเลยตอนนี้ <laughs> นี่ครับหลังที่2ไปเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เช้าเขามาลุ้นกันครับว่าเหยื่อเขียดกับเหยื่อหอยเชอรี่นี่อันไหนจะเด็ดกว่ากันครับสองเหยื่อนี่ไปพรุ่งนี้เช้าเขาลุ้นกันครับ ตอนนี้โอ้โหดูฝนครับ ตอนนี้มองไม่เห็นอะไรเลย ฝนตกครับ สวัสดียามเช้าครับผม มา ได้เวลามายามตุ่มปลาไหลแล้วครับ ใส่ไว้ซิกดังวานนี่ครับ เป็นเหยื่อ2ชนิดเป็นเหยื่อเขียดสดกับหอยเชอรี่ครับ เหยื่อเขียดสดนี่ก็เสียวงูเข่าอย่างเพราะว่างูมันก็ชอบครับเขียดนี่ ดูเสียงลูกสาวมาครับ ลูกสาวมายามปลาไหลแล้วครับวันนี้เช้า ตื่นแต่เช้าแท้ๆ ไปเดี๋ยวไปดูหลังแรกครับจะหมานไหมหลังแรกนี่เป็นเหยื่อหอยเชอรี่ครับ
มันลงไม่ได้หรอกมันเปียก
มาดูหลังแรกครับ หลังแรกนี่เป็นหอยเชอรี่ หวานนี่ฝนก็ตก ใส่ตาฝนนะครับหวานนี่ น้ำขึ้นเด่น มีตัวไหมนะ ดูหน่อยสิ โอ้มีแต้มหนึ่งครับโอ้นึกว่าจะตายไม่ตายครับ นี่ครับ อ้าวทำไมไงายท้องปังงางงี้แล้ว นี่ครับ ใส่ก็ ราวฟักคูนครับ นี่หลังแรกเป็นหอยเชอรี่ครับ ไปชมหลังต่อไปเป็นเขียดสดครับ มา หลังที่สอง หลังนี้เป็นเหยื่อเขียดสดครับ มันดูจะมีตัวไหมลองดูครับ ทุกทีก็เคยแต่ต้มเคยแต่ลวกเนาะอันนี้ลองใส่แบบสดๆเลย โอ้แต่ว่าใส่ในเชิงดันๆขึ้นครับนะฮะ มีรุ่นสลัวะแบบนี้ ดูที่ โอ้ นั่น งูครับไม่รู้งูอะไรนี่ ดูว่าโอ้งูอะไรเนาะนี่ เหยื่อเขียดนี่เอาแต่แทะก็งูนี่ดูครับ ไม่รู้งูอะไรดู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  มีพิษไหมเนาะนี่ ไป เดี๋ยวไปปล่อยครับงูอะไรดูนี่ มา แล้วมาดู หลังที่สาม หลังที่สองเป็นเหยื่อเขียดหมานงูครับโอ้ หลังนี้เป็นหอยเชอรี่ จะมีตัวไหม น้ำขึ้นเดี๋ยวนี้ ดีนะใส่เผื่อน้ำเอาไว้ โอ้ทำไมใส่ในเงียบๆมีตัวไหมน่ะ มีมาเต็มหนึ่งครับ ปูดานี่ปูสองตัว อันนี้เป็นเหยื่อหอยเชอรี่ ใส่ก็ใหญ่กว่าฟักคูนอยู่ครับนี่ ไป ลุ้นหลังต่อไปครับ มาลุ้นหลังที่สี่ครับ หลังนี้เป็นเหยื่ออะไร ลืมเหมือนกันเดี๋ยวนี้ มาดูกัน โอ้หอยเชอรี่ครับหลังนี้ มามีตัวไหม โอ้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  โอ้พี่น้องไหลใหญ่อีกแล้ว โอ้ย แตกสวดๆเลย ดูน้อย โอ้ตัวยังใหญ่พี่น้อง สองตัว โอ้ ตัว แม่ อาลาดเลย เดี๋ยวขึ้นทางบนดีกว่ามันแรงดีตัวนี้ <laughs> ดีใจ เดี๋ยวพอดูนี่ก่อน ดูครับโอ้ย โอ้ โอ้ รุสโน โอ้แรงดีแท้ เออ นี่ครับ ไปดูหลังต่อไปครับ อันนี้เป็นเหยื่อหอยเชอรี่ครับนี่ เดี๋ยวมาดูหลังที่ห้าครับ อู้หลังที่สี่ยังหมานเลยครับ สองแต้มตัวใหญ่ๆเลย หลังนี่น่าจะเป็นเขียดหรือเปล่านี่ ดู ใช่ครับหลังนี้เป็นเขียดเขียดสดครับมา มีตัวไหม เอาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ไม่ work ดอกผมว่า เหยื่อเขียดนี่ไม่ work เลย ยามสองหลังได้งูสองตัวเลยนี่ดูนี่ โอ้ไม่คือครับไม่คือ งูมันก็เลยงูไซวะนี่งูอะไรนี่ งูกินเขียดนะ เหยื่อเขียด โอ้ยนี่มันไป โอ้ไม่คือครับ ไปเดี๋ยวปล่อยมัน ไป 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 ไปแล้วครับ โอ้ไม่คือครับเขียดนี่ เก็บไว้ทอดดีกว่าเว้ย หลังที่หก หลังนี้เป็นหลังยาวเนี่ยนี่ หลังยาวเป็นเหยื่อหอยเชอรี่ครับหลังนี้ มีตัวเขาไหม อู้ มีมาเต็มหนึ่งครับนี่ เป็นเหยื่อหอยเชอรี่ครับ อึ๊บอึ๊บ นี่ ใส่ก็ใหญ่กว่าฟักคูณหน่อยหนึ่งครับนี่ ฮะ ไปมาลุ้นหลังต่อไปครับ มาลุ้นหลังที่7ครับ หลังที่7นี่เป็นเหยื่ออะไรเนาะ หลงลืมเลยครับ หลังที่7นี่เป็นเหยื่อเขียดครับเขียดนี่ยามมาสองหลังนี่ เข่างูมาสองหลังเลย <laughs> หลังนี่เหรอ หลังนี่ไม่มีอะไรครับ โอ้ย ไม่น่าเลย ใส่หอยเชอรี่ซะก็แล้ว หลังนี้เหี่ยวครับ มาลุ้นหลังที่8ครับ หลังนี้เป็นเหยื่ออะไรเนาะ อ๋อหอยเชอรี่ครับหลังนี้ มา ไม่รู้มีตัวไหม มาลุ้นมาลุ้น โอ้มีแต่ปูครับหลังนี้ หอยเชอรี่หลังนี้ ไปเหลือสองหลังสุดท้ายครับ สองหลังสุดท้ายนี่เป็นแต่เหยื่อเขียดเลย ไม่มั่นใจเลย <laughs> เพราะว่า สามหลังนี่เหยื่อเขียดนี่เหี่ยวสามหลังเลย ไป เหลือสองหลังสุดท้ายครับเหยื่อเขียด มา หลังนี่เป็นเหยื่อเขียดสดครับ ไม่มั่นใจเลยพี่น้องเลย เหยื่อเขียดสดนี่สามหลังก็เหี่ยวสามหลังเลยได้แต่งู หลังนี่เหรอ เป็นยังไงเนาะ โอ้ มีแต่ปูครับนี่ ปู6-7ตัวไปแล้ววะนี่ โอ้ไม่น่าใส่เขียดเลย <laughs> เสียระบบ ไปเดี๋ยวหลังสุดท้ายครับ หลังที่10หลังสุดท้ายและท้ายสุด เป็นเหยื่อเขียดซะด้วย ไม่คือครับเหยื่อเขียดนี่ โอ้ย นี่ก็คือจะเหี่ยวแล้วครับนี่ นาน บ่คือเหยื่อเขียด ครับ แต่ว่าแต่ก่อนนี่ใส่เขียดลวกมันเข่าอยู่นะครับนี่เป็นเขียดสดเนาะไม่รู้มันเกี่ยวกันไหม ก็อยากลองเขียดสดครับ สุดท้ายเหยื่อเขียด ไม่ได้จักตัวครับเหยื่อเขียดนี่ ไปเราไปสรุปผลงานครับ มา สรุปผลงานครับ ตุ่ม10หลัง ได้ปลาไหล5ตัวครับมีหลังยาว1เต็มอันนี้ก็1เต็มครับ ส่วนหลังนี่ตัวใหญ่ครับนี่2เต็มครับ <laughs> ลูกก็เขียวกลับบ้านแล้วครับ <laughs> มา นี่ละหนึ่งแต้มครับ ไป แล้วไปเทสรุปกลับบ้านครับ เลยชั่งให้ดูครับ แต่คิดว่าโล 2 ได้ครับนี่ โล 2 ขีด ไม่ขาดกิโลหรอกครับ ไป กลับบ้านครับ นี่สรุปผลงานครับ 1 กิโลพอดีครับ เข้าแต่เหยื่อหอยเชอรี่ เหยื่อเขียดไม่เข้าจักหลังเลย เข้าแต่งู <laughs> นะครับ ครับ นี่ครับ ถือว่าหมานอยู่ครับ เหยื่อเขียดไม่ได้ลวกนะ ลองใส่สดๆ ดูครับ มันไม่เข้า เข้าแต่งู แต่ก่อนนั้นลองใส่ลวกดูมันเข้าอยู่ครับ อ่ะ ชอบคลิปนี้ไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากหนุ่มบ้านดอนนครกุดโบสถ์ผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม ดีมาก